ครับในเรื่องทางเครื่องบินหรือทาง รถโดยสารสาธารณะนั้นเราไม่ค่อยห่วงครับในเราห่วงพื้นที่ของรถ ที่เดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัว เราจะได้มีการกำหนดให้มีการคืนพื้นที่ผิวการจราจรนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนี้เรายังมีพื้นที่การก่อสร้างใหม่ๆนะครับในการขยายผิวการจราจรของเราเราจะเริ่มคืนพื้นที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะได้ ให้ทาง แขวงการทางนะครับทั้งทางหลวง ชนบทและทางหลวงปกตินั้นนะครับได้ ทำดูแลในเรื่องพื้นผิวการจราจรให้เกิดความปลอดภัย นะครับติดสัญญาณอาณัติสัญญาณต่างๆนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่จะอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็จุดต่างๆนั้นเราก็จะเริ่มดีเดย์กันในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับในการที่จะให้บริการตรวจ ยานพาหนะนะครับที่ของพี่น้องประชาชนให้เกิดมีความ มั่นคงมีความปลอดภัยมากที่สุด สิ่งที่อยากจะขอความร่วมมือก็คือสำหรับผู้ที่ขับขี่ยวดยานพาหนะในทุกประเภทนะครับต้องงดอย่างเด็ดขาดนะครับในการที่จะงดรับประทานเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับแล้วก็หมั่นตรวจสอบดู ยวดยานพาหนะว่าให้มีสภาพที่พร้อมในการใช้นะครับแล้วเมื่อท่านขึ้นไปอยู่หลังพวงมาลัยนั้นก็จะต้องทำหน้าที่ในการเป็นผู้ ที่ให้ความรู้กับผู้ที่ร่วมเดินทางในการสวม รัดเข็มขัด เข็มขัดนะครับ ปลอดภัยนะครับบนบนรถนะครับอุปกรณ์ความปลอดภัยทุกอย่างต้องมีความพร้อม ในส่วนของ ด้าน เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขนะครับเรายังยืนยันครับว่ามีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ